ทุกคนครับมี pro player หนึ่งคนแฝงตัวอยู่ในเกมนี้ เกมนี้ผมกด สาม คนนะครับหนึ่งคนคือเพื่อน ส่วนอีกหนึ่งคนมากับเพื่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าพวกผมเนี่ยจะกดไปเจออะไร แล้ว pro player คนนั้นเล่น agent ตัวไหน มาช่วยกันจับผิดกันครับ เหตุการณ์แบบนี้นานๆทีจะเกิดขึ้นในเกม ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ซื้อรหัสมาเล่นก็เสี่ยงโดนบิดโดนโกง เติมเองปั้นรหัสเองดีกว่าครับทุกคน ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ อยากแนะนำร้าน Richman Shop นะครับผม ถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แถมยังมีบริการผ่อนจ่ายด้วยนะครับ ผมก็ใช้บริการที่นี่อยู่เหมือนกันครับ ฝาก Richman Shop ด้วยครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Valorant บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค กลับมาเข้าเรื่องกันทุกคน เดี๋ยวเรามานั่งดูไปพร้อมกันเลย เกมนี้ผมเล่นจบไปแล้วนะ เออ อันนี้เดี๋ยวมานั่งดูย้อนหลังช่วยกันจับผิดอีกทีนะครับ ผมกดสามนะ ผมไปกับเกโก้แล้วก็เรน่านะ เรน่าผมไม่รู้จักนะครับ เรน่ามากับเกโก้อีกทีหนึ่ง เรน่าแบบเพิ่งเพิ่ง add เพื่อนเกโก้มานะ โยรุ โยรุ ทุกคนดู step โยรุดีๆ ปั๊บ อ่า โยรุว้ามาปิดประตู ปล่อยโคนมาหลอก เดี๋ยวผมจะไปเล่นตามนะโยรุเนี่ย โอ้โหผมคมเว้ย
Go one.
ผมยิงได้ตัวแรก first blood
มันมีเอเมเอเม
อ่าฮะ แฟดมา เรน่าโดนแฟด แต่ยังมองข้างบนอยู่ ยอนสไลด์มาโดนยิงตาย
One.
อ่า ผมได้ยิงอีกหนึ่ง สวย เฮ้ย ทีมเล่นดี อ่ะ โยรุคิวไปสามในเกมนี้นะครับ แปลกๆไหม แปลกๆไหมก็ช็อตปกติมั้งนะครับ อ่ะ เกมนี้เพื่อนบอกบุกเอกรอบ ไปครับ โยรุ step เดิม ว้ามาเปิดประตู ผมโดนเลน่าเปิด โยรุไม่โดนฮะ โยรุได้มุมดี อ่ะ แฟดไปปั๊บวาร์ปนี่ step
Back site back site.
One C T, one C T.
โยรุกล้าเล่นมาก
เอเอเอ
แต่ทุกอย่างก็ยังดูปกตินะทุกคน ถึงโยรุจะกล้าเล่นนะครับ step อย่างมา โคลนไปปั๊บ warp ไหม โยรุจะ warp หลัง เฮ้ย เลน่าได้ กลาง
Go B, go B, go B.
แล้วก็เลน่าก็โดนเกโก้ยิงตายครับ ผมรอหลังนะผมโปรแล้วเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ มาครับเกมต่อมานะคือเลน่ามากับผมแต่ไม่ค่อยพูดนะครับ
Exactly.
โอ้ อีกฝั่งเปิดมาเลย บายเข้าไป อุ้ย
Jesse.
ช็อตนี้เดินมายิงสองแบบไม่มีของอะไรเลย
One enemy remaining.
ลัสบีลัสบี
แล้วพี่
โยรุก็ไปเก็บหลัง site แบบงงๆครับโอ้โหว้าไปอย่างตึง
Flawless.
โอ้ย
แล้วบ้าง
โยรุ โอ้จังอ่ะ ไปกันต่อ ดู
Can you go back A? Let's see.
One enemy remaining.
โอ้
ก็บอกแล้วดุ
มือเปล
คนนี้เขาดุ
ตอนนั้นเนี่ยผมก็งงนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะเลน่ากับโยรุเล่นกันอยู่สองคนนะแทบไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับแล้วก็ยิงหมดเลยนะคือแบบโหดมากๆเวอร์มากๆและที่สำคัญนะทุกเป้าที่เลน่ายิงเนี่ยเป็น headshot หมดเลยนะครับซึ่งผมก็เริ่มสนใจเลน่าแล้วนะว่าเขาเป็นใครนะฮะคือเกโกะเนี่ยเขาเจอเลน่าเมื่อเกมก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เอเลน่า add เพื่อนมานะครับก็เลยชวนกันมาเล่นอีกเกมหนึ่งนะเออแล้วเลน่าก็ยิงโหดมากๆ
Spike down A.
นี่ครับ โอ้แต่ผมไม่ได้จับเลน่าบ่อยอ่ะผมมาจับโยรุบ่อยเพราะผมอยากดู step โยรุ
Last player standing.
บดบด
Two two two.
One enemy remaining.
โอ้ย
แค่ว่า
เก็บหมดเลย ตอนนี้น่าสงสัยคือโยรุกับเลน่าไหมทุกคน อ่าลองดูไปเรื่อยๆนะ ไม่อะ step โยรุไปดิ ดูครับคนดู step โยรุ อย่างโหด ไม่อะ warp หนีเลยโอ้โหเป็นไง
หน้าโลวันเฮพี
Last player standing. Spike down A.
เร็วเหลือคนเดียวเล่นอยู่คนเดียว เก็บหมดนี่เทพเลย สไป warp นี่ เสียดายปล่อยเสียงนะศัตรูน่าจะรู้นะ ปล่อยเสียงไป ไม่รู้เหรอ ข้างหลังตัวหนึ่งน่าจะตรงนั้นแหละเนี่ยผม mark ไว้นะ คงจะเป็นตรงนั้นแหละครับ อื้อหือ จังหวะหันไปนิดเดียวมันโผล่มาเลย ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ยังไม่ชัดนะครับเพราะว่ามันไม่มี replay ทุกคนต้องมาดูในคลิปของตัวเองนี่แหละนะคือบางช็อตเนี่ยมันก็ดูเก่งแบบธรรมดาเก่งแบบคนทั่วไปนะครับส่วนบางช็อตเนี่ยมันก็แปลกๆนะทุกคนก็ลองดูไปเรื่อยๆนะความจริงใกล้จะปรากฏแล้วครับ อุ้ย
โอ้แบบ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 
โยรุดันออกไปเลยฮะเริ่มเกมมา โอ้โหจะโชว์สเต็ปเก็บสามแล้วไง บ้าบอ มีรู้นะ
Back side back side
ไอ้หน้าตัดหนึ่งใน site ผมรีบมาช่วยฮะ
โหเดินเข้ามาใน smoke two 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 two
เรน่าตัดสองเรน่าตัดสาม
Spike planted. One enemy remaining.
สแตนสแตน เออ
เรน่าตัดสี่
เดี๋ยววาง
เอ็ดเหรอตัดห้านี่ว่าเรน่าเอ็ด โอ้ผมนี่ชมเลยครับ well played well played แล้วดูสกอร์ครับ ยิงห่างจากเพื่อนแบบ เกินไป เหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยผมเริ่มเอะใจนะตอนนี้ผมเลยเริ่มพับจอแล้วครับไปเช็คเช็คเอ่อประวัติหน่อยนะครับ <laughs> เรน่าตัดไปอีกหนึ่ง เรน่าตัดไปสอง
Spike down A.
เรน่าตัดไปสาม
Two two two
มันบอส map นี่หว่า <laughs> เรน่าตัดไปสี่โอ้โห ใช่แน่แน่
Match point.
ดูเพื่อนยิงดิสามสิบคิว
ผมก็ไม่พูดอะไรนะทุกคนเพราะผมแบบเหมือนรู้ตัวแล้ว แล้วก็ report <laughs>
What the fuck ตกกันใจหมด
แล้วผมก็พิมพ์เตือนเก็กโกะครับผม บอกเลยว่าอารมณ์ตอนนั้นเนี่ยเหมือนกำลังรู้ตัวนะว่าคนใกล้ตัวเราเนี่ยเป็นฆาตกรเฉยเลยนะครับอารมณ์ก็จะแบบตื่นเต้นหน่อยๆนะต้องกระซิบบอกเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับ
One one three.
ตอนนี้ผมเลยลองเดินตามเลน่าดูนะแต่ว่าก็ต้องเล่นของตัวเองด้วยนะทุกคน ผมเนี่ยยังคิดว่ามันอยู่ A เลยแต่เลน่ารู้ว่ามันไป
Spike planted.
C นะครับ เลน่าไป C ก่อนเลย เลน่าไปยิงหนึ่งตัวแล้ว สองแล้ว
One enemy remaining.
สามแล้ว เดินล่าเลยครับ
Waterfall waterfall
สี่โอ้โห <laughs> เดินอย่างโหดเดินยิงอย่างโหดอ่ะ คือขอแค่รู้ว่าอยู่ไหนอ่ะตายเจอหน้าคือแตกเจอหน้าคือแตกนะครับ ภาพตอนที่ ผมเคยทำคลิปเจอโปรครั้งแรกเนี่ยลอยมาเลยฮะตอนนั้นผมเจอโอเมนก็อย่างเงี้ยแหละ โอ้
อุ้ย
เจอหน้าแตกเจอหน้าแตกโอ้โหแล้วดูคะแนนต่อสู้ห้าร้อยทุกคน มันเกินไป ผมเลยลาก่อนครับ
เอ้ยเบียร์พี่พักก่อนนะเบียร์เล่นก่อนเลย
น้องผมมันจะเล่นต่อนะ
โอเคครับ
ครับ
แต่ผมบอกกูไปแล้วและสุดท้ายก็แยกย้ายกันหมดนะทุกคนไม่ได้เล่นกันต่อนะเบียร์เขาก็แยกมาเล่นกับผมนะเพราะว่าเขาก็ไม่มั่นใจ ในเลน่าเหมือนกันนะและอันนี้ก็คือ stat ย้อนหลังของเลน่านะครับก็ไปส่องกันเองได้นะครับผมนะก็ headshot เนี่ยไม่เคยต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือมันแบบมันเวอร์มากเล่นครั้งสุดท้ายวันที่เอ่อ ห้าตุลาคมนะครับผมไม่รู้ว่าโดนแบนหรือยังนะวันนี้วันที่แปดแล้วนะครับก็ ไปส่องกันเรื่อยๆได้นะเป็น เอฟ ซี เขาได้นะถ้าเขาเก่งจริงเนี่ยก็อยากให้เป็นนักแข่งนะครับจะได้ เอ่อช่วยประเทศชาตินะเขาน่าจะเป็นคนเวียดนามนะเขาไม่ได้ผมคิดว่าเขาไม่ใช่คนไทยนะเพราะเขาไม่ได้พูดไทยเลยไม่ได้พูดภาษาไทยเลยนะครับเออนะไม่ใช่คนไทยแน่นอนนะน่าจะเป็นคนต่างชาตินะครับแต่ว่าแบบ headshot นี่นานๆทีจะต่ำกว่าห้าสิบเนาะเออผมมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย <laughs> ดูดิ headshot แบบ โหดกว่านักแข่งอ่ะเออนะครับ <laughs> ก็หวังว่าจะถ้าเป็นโปรเนี่ยก็ขอให้ทีมงานจัดการไวๆเถอะนะครับช่วงนี้น่าจะเยอะใช่ไหมทุกคนนะคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบายครับเลน่าคือ pro player ครับคลิปนี้